ดวงชะตาของชาวราศีธาตุน้ำซึ่งได้แก่ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีพิจิก และก็ชาวราศีมีน ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุน้ำนะครับกรกฎพิจิกและก็มีนนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วครับกับการทำนายโดยไพ่ยิปซีประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเองครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าในเรื่องราวของการงานของคุณสำหรับชาวราศีธาตุน้ำนั่นเองครับ สำหรับการงานของชาวราศีธาตุน้ำในเดือนนี้นะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น ไพ่ใบที่2แล้วก็ไพ่ใบที่3ปรากฏขึ้นมานะครับก็ต้องบอกว่านะครับทั้ง3ใบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่คุณจะสำเร็จได้อยู่นะครับไพ่ใบแรกก็ถือว่าดีเลยทีเดียวใบที่2ก็ดีใบที่3สำเร็จแต่คุณยังไม่พึงพอใจเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่านะครับองค์ประกอบรวมของชาวราศีธาตุน้ำทั้ง3ใบนี้นะครับถือว่าดี2ใบกลาง1ใบก็นับว่านะครับด้านการงานของคุณมีแนวโน้มไปทิศทางด้านบวกมากกว่าด้านแย่อย่างแน่นอนนะครับมาดูกันเลยดีกว่าครับที่ไพ่ใบแรกของคุณก็สื่อถึงในช่วงของต้นเดือนของคุณนั่นเองในช่วงต้นเดือนนะครับต้องบอกว่าการงานของคุณก็จะมีจุดของการลงตัวได้รับความสำเร็จได้รับการยกย่องนะครับเชื่อถือเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวครับไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบผลงานที่ได้รับการยอมรับฉะนั้นใครคาดหวังเกี่ยวกับการได้รับการยอมรับในเรื่องของการงานการได้รับการชื่นชมจากลูกค้าจากเจ้านายไพ่ใบนี้สื่อถึงในลักษณะนั้นนะครับหรือถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับการได้งานใหม่การที่คุณออกไปสัมภาษณ์คุณก็จะได้รับการประทับใจเกิดขึ้นและก็จะได้รับการเชื่อถือเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือคุณจะนำเสนอขายสินค้านะครับอะไรก็แล้วแต่ก็จะได้รับการเชื่อถือเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับไพ่ใบนี้สื่อถึงคนที่ได้รับการเชื่อถือเชื่อมั่นและก็สื่อถึงในรูปแบบของการที่คุณจะมีออร่าเป็นอย่างดีฉะนั้นใครคาดหวังเกี่ยวกับงานใหม่คุณก็จะได้รับการคัดเลือกใครคาดหวังเกี่ยวกับตำแหน่งที่มีการแข่งขันคุณก็จะประสบความสำเร็จในการแข่งขันได้ด้วยเช่นเดียวกันจึงบอกได้ว่านะครับช่วงของต้นเดือนนะครับการงานของชาวราศีธาตุน้ำมีความสำเร็จเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวมีเรื่องราวของการที่จะทำให้คุณมีความสุขเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นนั่นเองครับต่อมานะครับในช่วงของกลางเดือนบ้างนะครับสำหรับการงานของคุณในช่วงกลางเดือนก็ถือว่ายังมีความสำเร็จเกิดขึ้นอยู่มีเรื่องราวของการที่คุณจะเห็นโอกาสใหม่ๆหรือปรากฏเรื่องราวที่คุณจะรู้สึกพึงพอใจในเรื่องราวของการสำเร็จด้านการงานเกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดคุณนะครับขอความช่วยเหลือในเรื่องของการงานในช่วงของกลางเดือนก็จะได้รับการช่วยเหลือเกิดขึ้นหรือถ้าเกิดคุณมองหาโอกาสอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับช่องทางหรือลู่ทางคุณก็จะเจอลู่ทางเกี่ยวกับการงานหรือโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นในช่วงของกลางเดือนได้ด้วยเช่นเดียวกัน ไพ่ใบนี้สื่อถึงความสำเร็จอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับอาจจะเป็นความสำเร็จที่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่มันก็เป็นความสำเร็จที่จะได้รับการเริ่มต้นอะไรที่ดีนั่นเองฉะนั้นเหมือนที่บอกไปนั่นแหละครับว่ามันคือแสงทองแสงสว่างสำหรับคนที่คิดจะเปลี่ยนงานหรือคนที่คิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือคนที่คิดจะหาโอกาสอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับการงานของคุณจะได้รับในสิ่งนั้นเกิดขึ้นนะครับฉะนั้นในช่วงของกลางเดือนนะครับการงานของคุณก็ยังลงตัวอยู่แล้วก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นโดยเฉพาะใครที่คาดหวังเกี่ยวกับการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในช่วงของปลายเดือนกันบ้างไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของการงานของคุณที่ยังดูรู้สึกเบื่อหน่ายนิดนึงหรืออาจจะมีปัญหาเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าตึงเครียดแล้วก็ต้องมีสภาวะกดดันอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการงานได้ด้วยนะครับแต่อย่างน้อยๆไพ่ใบนี้ก็ยังมีสิ่งดีๆที่กำลังก้าวเข้ามาหาคุณอยู่ไพ่ใบนี้นะครับก็สื่อถึงคนกำลังนำโชคนำลาภมาให้หรือนำออเดอร์ใหม่ๆมาให้กับคุณเท่ากับว่านะครับคุณอาจจะรอคอยแบบเซ็งๆนิดนึงอาจจะไม่เป็นไปตามเป้านิดนึงแต่สุดท้ายแล้วก็ยังมีสิ่งดีๆที่มามอบให้กับคุณได้อยู่นั่นเองสุดท้ายแล้วคุณก็ยังมีทางออกและทางแก้ปัญหาไปได้นั่นเองสำหรับใครที่ติดขัดอยู่นั่นเองครับฉะนั้นนะครับไพ่ใบนี้อาจจะดูเซ็งๆเบื่อๆนะครับแต่สุดท้ายก็ยังมีทางออกและก็ได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับจึงบอกได้ว่านะครับ3ใบนี้นับว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะดีแนวโน้มด้านบวกแล้วก็แนวโน้มที่ไปในทิศทางด้านดีๆเกิดขึ้นนะครับของชาวราศีธาตุน้ำนั่นเองทำให้ครับชาวราศีธาตุน้ำในเดือนพฤศจิกายนนี้เกี่ยวกับด้านการงานของคุณก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีที่ปรากฏขึ้นเกี่ยวกับความสำเร็จด้านการงานนั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีธาตุน้ำกันบ้างนะครับ สำหรับการเงินของชาวราศีธาตุน้ำในเดือนพฤศจิกายนนี้ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้นนะครับก็เหนื่อยนิดนึงเรื่องการเงินแต่ไพ่ใบที่2โดดเด่นซะเหลือเกินเรื่องการเงินนะครับแล้วก็ไพ่ใบที่3อาจจะดูเหนื่อยๆนิดนึงนะครับเกี่ยวกับการเงินแต่ก็ต้องยังดีครับที่เรียกว่ายังมีลักษณะของความสำเร็จอยู่1ใบนะครับเกี่ยวกับการเงินที่จะทำให้คุณเองก็สามารถเอาตัวรอดไปได้ในเดือนนี้นั่นเองไพ่ใบแรกสื่อถึงภาวะการเงินที่ดูตึงเครียดอยู่หรือนะครับภาวะการเงินที่คุณอาจจะยังมีความรู้สึกไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายสักเท่าไหร่หรือต้องรอคอยเงินอยู่นะครับรอการเก็บเกี่ยวหรือรอการเงินที่กำลังจะเข้ามาซึ่งไพ่ใบที่2นะครับก็สื่อว่าคุณจะได้รับความสำเร็จกับเงินที่คุณรอคอยอยู่นั่นเองหรือใครรอคอยเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตก็จะได้รับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนนั่นเองส่วนในช่วงปลายเดือนก็จะดูแล้วนะครับยังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่อีกครั้งนึงนะครับการเงินอาจจะไม่ค่อยได้ตามเป้าหรือความสำเร็จตามที่คุณคาดการณ์สักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นองค์ประกอบไพ่นะครับก็ถือว่าแย่1ใบดี1ใบแล้วก็กลาง1ใบนะครับก็ถือว่านะครับยังเป็นลักษณะของการที่คุณยังหมุนเงินไปได้หรือการเงินของคุณที่ติดขัดอยู่ยังไงในเดือนนี้คุณก็มีทางออกเกิดขึ้นได้นะครับเพราะไพ่นะครับก็ถือว่า balance กันนะครับหรือว่าอยู่ในทางสายกลางนะครับมีทั้งดีมีทั้งเสียมีทั้งกลางฉะนั้นก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้ของชาวราศีธาตุน้ำยังนับว่าการเงินของคุณยังไปได้อยู่นะครับคราวนี้มาดูกันนะครับในช่วงต้นเดือนของคุณก็ถือว่าอาจจะมีจุดของการที่อาจจะเครียดสภาวะการเงินที่ติดขัดไม่ค่อยได้ดั่งใจ หรือการเงินที่ฝืดเคืองไม่เป็นไปตามเป้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงต้นเดือนใครคาดหวังเกี่ยวกับการเงินอาจจะติดขัดหรือรอคอยเกี่ยวกับการเงินยังไม่เป็นไปตามเป้าหรือนะครับการเงินของคุณอาจจะมีรายจ่ายเยอะหรือคุณอาจจะมีสภาวะของการกดดันและก็เครียดเรื่องการเงินของคุณเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับในช่วงของต้นเดือนนั่นเองแต่พอปลายเดือนเข้ามานะครับก็ต้องบอกว่าความสำเร็จเรื่องการเงินก็จะปรากฏเด่นชัดมากๆกันเลยทีเดียวไพ่ใบนี้สื่อถึงการเงินที่ดีที่สุดคือ10เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นใครคาดหวังเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ในช่วงของกลางเดือนนี้แหละครับเงินที่จะเข้ามาถือว่าเป็นเงินก้อนใหญ่เลยทีเดียวหรือใครคาดหวังเกี่ยวกับการเงินที่ติดขัดอยู่ขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ขอความช่วยเหลือจากครอบครัวคุณก็จะได้รับการช่วยเหลือจากคนในครอบครัวได้ด้วยเช่นเดียวกันส่งผลทำให้ในไพ่ใบนี้เป็นการเงินที่ประสบความสำเร็จเป็นการเงินที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือการเกื้อกูลแล้วก็การเงินที่คุณจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกันเลยทีเดียวครับก็มีเกณฑ์การที่คุณจะมีเกณฑ์การได้ใช้ชีวิตกับการซื้อความสุขให้กับตัวเองได้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับในช่วงของกลางเดือนนี้ ต่อมานะครับในช่วงของปลายเดือนก็ต้องบอกว่าเป็นสถานการณ์ที่ดูเงียบๆแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่คุณตึงเครียดฉะนั้นก็เรียกได้ว่านะครับอาจจะมีจุดของการที่การเงินถดถอยได้บ้างหรือการเงินไม่เป็นไปตามเป้าแต่มันก็ไม่ได้เกิดความเสียหายกับคุณนั่นเองหรือต่อให้การเงินอาจจะดูแล้วไม่เป็นไปตามเป้าแต่คุณก็ไม่ได้กระทบอะไรกับมันมากมายนะครับเพราะไพ่ใบนี้ก็ยังสื่อถึงการที่คุณยังชิลๆอยู่ยังพักผ่อนได้อย่างมีความสุขอยู่หรือว่าไม่ได้มีอะไรที่เป็นภาวะกดดันด้านการเงินเข้ามาหาคุณนั่นเองทำให้การเงินของคุณนะครับถือว่าเป็นองค์ประกอบที่อยู่กลางๆนะครับก็คือในช่วงต้นเดือนอาจจะแย่ในช่วงกลางเดือนดีและในช่วงปลายเดือนก็จะอยู่ในสถานการณ์ที่นิ่งๆนั่นเองทำให้ในเดือนนี้ของชาวราศีธาตุน้ำก็ถือว่าการเงินไปได้นะครับติดขัดบ้างนะครับเป็นช่วงๆแต่ก็ผ่านไปได้อย่างแน่นอนเช่นเดียวกันต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีธาตุน้ำกันบ้างนะครับ สำหรับความรักของชาวราศีธาตุน้ำในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันที่ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้นมาก็ถือว่าดีเลยทีเดียว ไพ่ใบที่2ก็ยังคงดีมากอยู่นะครับแล้วก็ไพ่ใบที่3ก็ยังดีเช่นเดียวกันนะครับทำให้นะครับองค์ประกอบไพ่ถือว่า3ใบนี้เป็นเรื่องราวของการลงตัวและก็ดีทั้ง3ใบนะครับฉะนั้นนะครับก็ถือว่านะครับคนที่ยังโสดอยู่มีความหวังได้เลยนะครับเพราะไพ่นะครับสื่อถึงความหวังตั้งแต่ในช่วงของต้นเดือนกันเลยทีเดียวในช่วงต้นเดือนสำหรับคนโสดอยู่นะครับคุณจะได้รับสิ่งที่คุณถูกใจเข้ามาในชีวิตหรือคุณจะได้เจอกับสิ่งที่เป็นเป้าหมายชีวิตของคุณเท่ากับว่าคุณอาจจะได้เจอกับคู่คนที่คุณถูกใจหรือคนที่คุณพึงพอใจแล้วก็มีเกณฑ์การที่คุณจะพัฒนาความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้สูงนะครับเพราะว่าไพ่ใบที่2สื่อถึงในการอัปเดตสถานะกับการได้อยู่กินกันฉันสามีภรรยานะครับเพราะฉะนั้นคนที่ยังโสดอยู่ก็ต้องบอกว่าคุณมีลุ้นได้มากๆกันเลยทีเดียวในช่วงกลางเดือนที่คุณจะสละโสดเกิดขึ้นหรือมีเกณฑ์การที่คุณจะตกลงปรงใจกันกับความสัมพันธ์ในช่วงของกลางเดือนนั่นเองส่วนในช่วงปลายเดือนของคนที่ยังโสดอยู่นะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั้นอาจจะทำให้คุณอาจจะมีภาวะตึงเครียดนิดนึงในช่วงปลายเดือนอาจจะมีปัญหา ของความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคู่ครองได้นะครับแต่ดูแล้วไพ่องค์ประกอบก็ยังสวยงามอยู่ก็คือสุดท้ายก็ไม่ใช่เป็นประเด็นใหญ่นะครับอาจจะแค่มีจุดของการที่ไม่เข้าใจกันบ้างก็ต้องระมัดระวังในเรื่องราวของคำพูดคำจาแต่ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่นะครับทำให้คนโสดอยู่ในเดือนนี้ก็ถือว่ามีเกณฑ์การที่คุณจะสละโสดได้คุณจะเจอคู่ที่ถูกใจเข้ามาในช่วงต้นเดือนคุณจะมีเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์ในช่วงของกลางเดือนแต่อาจจะมีการติดขัดบ้างนะครับในช่วงปลายเดือนแต่ก็ยังไปได้อยู่นะครับคนโสดก็ถือว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้มีเรื่องราวดีๆให้คุณได้ลุ้นได้นะครับจึงต้องบอกว่านะครับสำหรับคนโสดในเดือนพฤศจิกายนนี้ของชาวราศีธาตุน้ำมีเกณฑ์การที่คุณจะสละโสดกับเขาเกิดขึ้นได้นั่นเองครับ ต่อมานะครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วก็ต้องบอกว่าในช่วงของต้นเดือนก็มีจุดของการลงตัวกันเป็นอย่างดีมีรูปแบบของการวางแผนอนาคตร่วมกันระหว่างคุณกับคู่ครองเกิดขึ้นได้หรือระหว่างคุณกับคู่ครองนะครับก็จะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นกว่าเดิมหรืออัปเกรดสถานะไปไกลกว่าเดิมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็มีความเข้าใจกันเป็นอย่างดีเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีเช่นเดียวกับไพ่ใบที่2ที่จะเป็นลักษณะของการที่ต่างคนต่างดูแลและก็เอาใจใส่กันและกันกันเป็นอย่างดีมีความสุขกับการได้ใช้ชีวิตคู่กันเป็นอย่างดีฉะนั้นถ้าเกิดก่อนหน้านี้ใครนะครับมีปัญหากับคู่ครองอยู่ก็จะมีเกณฑ์การที่จะกลับมาสัมพันธ์ที่ดีกันอีกครั้งแนบแฟ้นแนบแน่นกันเกิดขึ้นอีกครั้งนั่นเองนะครับอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับในช่วงของปลายเดือนอาจจะมีสถานการณ์ของการที่ไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้บ้างหรือมีรูปแบบของการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นได้บ้างแต่สุดท้ายก็ยังเอาอยู่ครับเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดาบก็จริงแต่เป็นไพ่ดาบในองค์ประกอบที่ยังสวยงามแล้วก็เป็นไพ่ดาบที่ยังมีอนาคตเท่ากับว่านะครับอาจจะมีจุดของการที่อาจจะห้ามหันกันบ้างหรืออาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันบ้างแต่สุดท้ายก็ยังไปกันได้ดีนั่นเองครับส่งผลทำให้นะครับความรักของชาวราศีธาตุน้ำประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นับว่าเป็นความรักที่ลงตัวกันมากๆกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้วหรือคนที่ยังโสดอยู่นะครับเป็นความรักที่สดชื่นและก็สุขสมหวังนะครับอาจจะสะดุดบ้างนิดนึงในช่วงปลายเดือนแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุน้ำประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ซึ่งได้แก่ชาวราศีกรกฎชาวราศีมีนและก็ชาวราศีพิจิกนั่นเองครับต้องบอกว่าในเดือนนี้ของชาวราศีพิจิกกรกฎและก็มีนนับว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์หรือเรื่องของความรักส่วนในเรื่องของการเงินก็ยังไปได้อยู่นะครับอาจจะมีจุดของการที่ติดขัดบ้างแต่ก็ยังเอาตัวรอดได้นะครับเป็นลักษณะของการเงินที่อาจจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้างแต่สุดท้ายก็ยังสามารถที่จะมีจุดที่คุณผ่านพ้นไปได้หรือแก้ปัญหาให้หลุดพ้นไปได้อยู่นั่นเองส่วนด้านการงานก็จะมีเกณฑ์การที่คุณจะประสบความสำเร็จได้อยู่อาจจะไม่ได้เด่นชัดมากมายแต่ก็มีความสำเร็จที่จะเป็นที่ยอมรับเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันทำให้นะครับในเดือนนี้ภาพรวมของชาวราศีธาตุน้ำก็ถือว่าเป็นภาพรวมที่ยังดูดีอยู่นะครับหรือเป็นภาพรวมที่ไม่มีจุดของการเสียหายอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากมายแต่ก็ไม่เสียเช่นเดียวกัน แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ